สวัสดีครับ วันนี้ล้อหมุนออนทัวร์จะมารีวิว rack ตะแกรงเสริมบนกล่องยี่ห้อ จี ที นะครับ เห็นราคาแล้วก็ ว้าวเลยนะฮะ หกร้อยสิบ บาทเท่านั้นเอง นะครับ เดี๋ยวผมจะ เลื่อนให้ดูนะครับว่าของยี่ห้ออีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ ราคามาที่ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย สองพันหกร้อย แล้วแต่ร้านที่เขาลงขายใน Lazada กับ Shopee นะครับ นะฮะ ซึ่ง ขนาด ของตัวตะแกรงนี่มันพอๆกันเลยนะฮะ ความกว้างความยาวไล่เลี่ยกันเลยนะครับนะ เนี่ยครับก็จะเป็นตัวนี้นะฮะซึ่งราคา สองพันสี่ร้อย เลย นะฮะ กลับเป็นตัวที่ผมนำเสนอเพียงหกร้อยสิบบาทเท่านั้นเอง นะครับเดี๋ยวผมสั่งมาครับ นะผมชอบของถูกอยู่แล้วเดี๋ยวยังไงมาดูกันว่ามันใช้ได้ไหมมันผ่านไหม มาแล้วนะครับ เรามาดูกัน แกะยากซะด้วย อืม อืมออกละข้างหนึ่ง
เสื้อ
ไม่ใช่ <laughs> อย่านี่ นะครับ เห็นไหม เดี๋ยวยังไงติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนะครับ นี่ จี ที วัน Moto Rack นะฮะ ที่จับดูนี่ค่อนมันก็แข็งนะ แข็งแรงเลยแหละอืม ยังไงเดี๋ยวต้องลองแบกดูจากที่จับดูแข็งมาก แข็งแบบ <laughs> โอเคเดี๋ยวรอดูกันอีกที ครับหลังจากที่ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมได้ทดสอบก็คือ ลองเอาของวางลองงัด เราลอง เย่อกับมันดูแล้วผมว่ามันแข็งนะฮะนะฮะ ก็คิดว่าน่าจะ น่าจะเหมือนเหมือนกันแหละในความรู้สึกนะฮะเอาก็แล้วแต่นะครับอันนี้มาแนะนำให้เพื่อนๆที่ไม่ติดแบรนด์นะครับ นะเป็นทางเลือกนะครับหกร้อยบาทนะครับหกร้อยนิดๆนะฮะ เนี่ยติดตั้งก็คือเจาะยึดไปกับตัวกล่องด้านในเนี่ยครับนะฮะ เห็นไหมครับ น็อตสี่ตัวนะครับ อ่า แต่มันจะมีลูกยางด้วยนะ เห็นไหม อ่าผมถ่ายไม่น่าจะเห็นหรอกเนี่ยในลูกยางมันจะมีลูกยางกันนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำซึมน้ำเข้านะครับ มีลูกยางทุกรูเลยนะฮะสี่ตัว นะฮะแข็งแรงครับ เป็น เป็นตะแกรงบนทางเลือกนะครับ นะฮะ ถ้าผม เดี๋ยวสติกเกอร์เขาอยู่ในนี้นะ จี ที นะยี่ห้อ จี ที นะตัวนี้นะ นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง ลิงก์สั่งซื้อไว้ให้เลยนะฮะไว้ในนี้เลยผมผมสั่งมาจาก น่าจะ Shopee นะนะไม่ Shopee ก็ Lazada เลยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เลย นะครับ น่าเป็น ตะแกรงบนทางเลือกนะครับเอาไว้แบกเต็นท์แบกกระเป๋านะครับโดยที่ไม่ต้องรั้งกับกล่องนะฮะ ไม่ต้องเอาเชือกมารั้งกล่องก็คือรัดด้านบนได้เลยนะครับ น่าหกร้อยหกร้อยนิดๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรมารีวิวเกี่ยวกับสาย touring เดี๋ยวก็จะมาเรื่อยๆครับ นะ อันนี้ฝากไว้ครับ นะ หกร้อยนิดๆเท่านั้นเองนะผมว่ามันสวยอยู่นะ นะมันก็ไม่ต่างจากยี่ห้อดังหรอกนะในความรู้สึกผมอะนะ สวยด้วยประหยัดด้วย เดี๋ยวไงถ้ามีของดีๆอย่างนี้อีกก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้เพื่อนๆชมอีกเรื่อยๆนะครับนะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเป็นกำลังใจนะผมจะได้มีกำลังใจซื้อ มาใส่ในรถนะครับแล้วมารีวิวให้ดู นะโอเคครับ